ดูเรื่องของไทยลีกนิดนึงนะครับไหนๆก็คุยกันเรื่องดาวรุ่งแล้วนะครับ
ครับ
Toyota Revo New Update นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าไม่มีเรื่องของลีกเลยนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของนักเตะดาวรุ่งนะครับที่ลงสนามในฟุตบอลไทยลีกคราวนี้ด้วยอายุที่น้อยที่สุดนะครับน่าสนใจมากนะฮะแล้วเมื่อวานทำประตูได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ เป็นดาวรุ่งจากทีมเจ้าเก่าเลย
อืมอืมอืม
ชลบุรีนะครับ ก็แน่นอนว่าถ้าใครได้เห็นชลบุรีเนี่ย พอมารายชื่อตัวจริงตัวสำรองนี่จะแปะ Under ยู ยี่สิบเอ็ดไว้
ครับ
Under ยูยี่สิบสาม
อืม
ไว้นะครับ คนนี้ครับ พันธมิตรประพันธ์ นี่ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นหูนะ
อืมอืม
เป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ลงสนามแล้วลงมายิงประตูในไทยลีกในฤดูกาลนี้นะครับ
อืม
ด้วยวัยแค่ สิบแปด ปี หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า วันนะครับ ทำให้ชลบุรีแซงเอาชนะสมุทรปราการได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง เก้าสิบ บวกหนึ่ง ยูบุงซู เก้าสิบบวกสี่
อืม
นี่พันธมิตรประพันธ์ ทำให้เก็บ สาม คะแนนได้สำเร็จ จนชุลมุนวุ่นวายหมดเลย
ครับก็ก็เป็นคอนเซปต์เดิมเลยนะชลบุรีที่ปีนี้สร้างพวกดาวรุ่งทรงชัยทองชำพวกเอ
ครับ บุค่ลีเหลมดี
อ เอ่อบุคลีเหลี่ยมดีอะไรขึ้นมา
ครับ
แล้วจนกระทั่งผู้ทำประตูให้กับชลบุรีในเกมล่าสุดเนี่ย
ครับ
พันธมิตรประพันธ์เนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกอีกว่าว่าไม่ได้ยินเหมือนครั้งไม่ได้ยินเหมือนที่ผ่านๆมาอ่ะตอนบูคอลีขึ้นมาใหม่ๆเราก็บอกว่าไม่เคยได้ยินชื่อเลย
ใช่ใช่ใช่ อ่าครับ
คือซีซั่นหนึ่งเนี่ยเขาสร้างผู้เล่นใหม่ๆขึ้นมาได้เยอะมากนะฮะ
ใช่ครับ
นั่นคือคอนเซ็ปต์ที่ว่าต้องการสร้างเยาวชน
อืม
แล้วก็ปรากฏว่าโอ้มันมีเยาวชนใหม่ขึ้นมาถามว่ารุ่นพวกบุคลีก็ใหม่เอี่ยมนะทรงชัยก็ใหม่กฤษดาก็ไม่นานนี่เองกฤษดาโอเคอาจจะขึ้นชั้นหนึ่งละนะฮะอันนี้สิบแปดปี
สองปีสองปีใช่ครับ อืม
สิบแปดปีอาจจะไม่ใช่อายุเยอะที่สุดในอายุอายุน้อยที่สุดในฟุตบอลลีกก่อนหน้านี้เราเคยมีสุพนัทถูกไหม
ครับ อ่า มีเอกนิต
มีเอกนิตอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าในปีนี้เอ่อเด็กที่อายุขนาดเนี้ย
ครับ
มันมันมันมีอยู่ที่ต่ำสุดก็คือสิบแปดปีเนี่ย
ใช่ใช่แล้ว
แต่น่าสนใจมากแล้วทำประตูชัยได้ด้วย
ใช่ครับ แล้วก็โค้ชเตี้ยก็กล้าส่งลงในเกมสำคัญสำคัญหลายๆครั้งนะครับซึ่ง
อืม ครับ อืม
ก่อนหน้านี้ชลบุรีถูกพูดถึงว่าดึงหรือว่าซื้อนักเตะ
อ่า
ที่อายุเยอะไป แต่ว่า
ครับ
สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยชลบุรีเชนนักเตะเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะการเทรดนักเตะอายุเยอะออกไป
อืม
แล้วก็ดึงนักเตะจากอะคาเดมี่
ฮะ
แล้วก็หรือว่านักเตะหลายๆคนที่ถูกปล่อยตัวไปหลายๆสโมสร
อืม
เอากลับมาพี่ปูพอกลับมาแล้วเนี่ย
ครับ
ผมว่านักเตะหลายๆคนอาจจะเล่นไม่สมบูรณ์ตลอด
อืมอืม
ฤดูกาลพี่ปู แต่ว่า
ครับ
คนที่กลายมาเป็นตัวหลักได้เนี่ย ดูชัดเจนเลยอ่ะ
อืม
กฤษดากาแมนติดทีมชาติชุดใหญ่
ฮะ
นักเตะจากชุดนี้เนี่ย ติดทีมชาติยูยี่สิบสาม สี่ห้าคน
อืมอืม
สบายๆเลย
ครับอยู่อยู่ที่ว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถรักษาฟอร์มการเล่น แบบเนี้ยรักษามาตรฐานได้ขนาดไหนและพัฒนาตัวเองได้ขนาดไหนถ้าพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆแล้วสามารถเกาะกลุ่มกันได้แบบนี้นะ
ครับ อืมๆ ครับ
นะฮะคือต้องเข้าใจว่าในระบบฟุตบอลอาชีพเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีทีมอื่นทีมนู้นทีมนี้ให้ความสนใจพอทีมนู้นทีมนี้ให้ความสนใจปั๊บกลุ่มเด็กๆที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยบางทีก็อาจจะต้องปล่อยไปบ้างหรือว่า
อืม อา
ปล่อยยืมไปบ้างถ้าไม่มีโอกาสนะครับแต่ว่าถ้ายังรวมกลุ่มกันได้แบบนี้น่ากลัวเลยทีเดียวนะฮะ
ครับ ใช่ครับ ก็ต้องยื้อให้ได้อย่างที่บอกว่าถ้าชลบุรีต้องการ
ครับ
หนึ่ง ธุรกิจ
อืม
สอง หรือว่าต้องการผลแพ้ชนะผลการแข่งขัน
ครับ
นี่แน่นอนปีนี้การเรียกทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ย เบ็ดเสร็จมาอีก สอง ก็คือมาจากสเปนมาจากญี่ปุ่นด้วย
อ่าอ่า
รวมกับทีมสโมสรของตัวเองก็ สี่ คน ก็หกคนแล้วพี่ปู
ครับ อืม
อืม
อันนึงนะครับจุดที่ทำให้นักเตะชลบุรีดาวรุ่งก้าวขึ้นมาสู่ชุดใหญ่ได้แล้วก็โชว์ฟอร์มได้ดีเนี่ยผมชอบครั้งหนึ่งที่โค้ชเตี้ยเคยให้สัมภาษณ์
ครับ อืม
เขาบอกว่าเขาได้มรดกที่ดีจากโค้ชเฮงมา
อืม ครับ
โค้ชเตี้ยใช้คำว่านักเตะดาวรุ่งของชลบุรีเนี่ยเป็นนักเตะที่เล่นฟุตบอลด้วยความรู้นั่นก็คือความรู้เรื่องฟุตบอล
อืม ครับ
นักเตะทุกคนที่โค้ชเฮงทำมาตั้งแต่อะคาเดมี่เนี่ยจะถูกสอนวิธีการเล่นไม่ใช่ว่าเล่นสอนเฉพาะในสนาม
อา
สอน concept ฟุตบอลคือได้รับการมันจะถูกต่อยอดไปได้ง่าย
ไอเดียในความคิดอา
อ่าอ่าแล้วก็พอมาถึงโค้ชเตี้ยปั๊บเนี่ยโค้ชเตี้ยก็จะสามารถที่จะต่อยอดตรงนั้นได้เพราะมันเป็นภาษาเดียวกันภาษาฟุตบอลเหมือนกัน
ครับ ครับอา ๆ ๆ
ถูกไหม step มันเป็น step แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอ่าเป้าหมายแบบนี้แบบนี้นี่คือจุดหนึ่งที่โค้ชเตี้ยว่ามันทำให้เด็กๆเหล่านี้ถูกพัฒนาต่อไปได้
ครับ อืม ๆ ๆ
อ่าฮะนะฮะ
ใช่ครับ ก็หลายคนเนี่ยถ้าใครไปดูที่อะคาเดมี่ของชลบุรีนะ
ครับ
เรา
อืม
เราจะได้เห็นพวกโค้ชอะคาเดมี่ แล้วก็
อืม
มีพี่เฮง พี่เฮงไปทุกวันนะเขาบอกว่าพี่เฮงไปทุกวัน
ใช่
ไปแต่เช้าไปวางเกมไปดูฟุตบอล
อืม
บางทีอาจจะรู้จักแค่ชื่อเล่น รู้จักแค่หน้านักเตะนะ
อืม
แต่ว่ารู้ว่าเขาเล่นยังไง
ฮะ อืม
คนไหนมีอนาคต คนไหนอย่างนู้นอย่างนี้ วันที่เขาขายวรชิตนะพี่ปู
ครับ
เขาบอกว่าพี่เฮงเนี่ยรู้หลังจากที่มีข่าวแล้ว
อ่า
ถามว่าคุณอนบมา มาถามพี่เฮงว่าถ้าขายได้ไหม
อืม
พี่เฮงก็คิดว่าคงพูดเล่นแหละอ่า
ครับ
ก็เลยบอกว่าขายได้แล้วก็มีตัวแทนแต่พอขายเนี่ย
อืมอืม
ผมถามว่าถามจริงเนี่ยงอนไหม เขาก็บอกว่าไม่งอนหรอกแต่เสียดาย แต่ว่า
อ่าอ่า
พอได้เงินมามัน มันก็ต้องเดินต่อแหละ ธุรกิจฟุตบอลแต่ถามว่าเสียดายไหม
อืม ครับ
เขาบอกว่าเขาเสียดายมากอืม
อืม อ่ะนี่คือผู้เล่นที่น่าสนใจนะครับชื่ออะไรนะอีกทีนึง
พันธมิตร ประพันธ์
พันธมิตรประพันธ์นะฮะอ่าจดจำชื่อไว้ครับนี่คือ
ครับ
Toyota Hilux Revo New Update วันนี้นะครับ